เหยื่อ 6 ราย ฆาตกรต่อเนื่องที่เคยได้รับโทษและถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว คำถามสำคัญก็คือ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันให้เห็นภาพชัดๆครับกับบทสรุปสุดท้ายของคดีสมคิดพุ่มพวง หนึ่งในคดีอาชญากรรมที่สะเทือนขวัญที่สุดคดีหนึ่งของประเทศไทย ครับ ตัวเลข 6 นี่คือจำนวนเหยื่อที่ได้รับการยืนยันในคดีของสมคิดพุ่มพวง และก็เป็นเหยื่อรายสุดท้ายนี่แหละครับ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่บทสรุปสุดท้ายของเขาในชั้นศาล เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะต้องขอเริ่มจากปลายทางก่อนเลย นั่นก็คือคำตัดสินของศาลจังหวัดขอนแก่นครับ
ใช่แล้วครับ บทสรุปก็คือโทษประหารชีวิต ศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาออกมาให้ประหารชีวิต สมคิดพุ่มพวง จากคดีฆาตกรรมเหยื่อรายที่ 6 ซึ่งเป็นหญิงวัย 51 ปีครับ
แต่เรื่องที่มันน่าตกใจยิ่งกว่าตัวอาชญากรรมเนี่ยนะครับ มันคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คือต้องบอกว่าไทม์ไลน์เนี่ยแหละครับที่เป็นเหมือนหมัดน็อก เป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้คำตัดสินของศาลออกมาเด็ดขาดแบบนี้ 6 เดือน แค่ 6 เดือนเนี่ยนะครับ หลังจากที่เขาได้รับอิสรภาพออกมา สมคิดก็กลับไปก่อเหตุฆาตกรรมอีกครั้ง ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยแหละครับ กลายเป็นปัจจัยที่ชี้ขาดเลยในมุมมองของศาล คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขาไม่เคารพกฎหมาย ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคนอื่นเลยแม้แต่น้อย ทีนี้การฆาตกรรมครั้งที่ 6 เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมคำตัดสินถึงออกมาหนักขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติอาชญากรรมของเขากันก่อน ซึ่งต้องบอกว่าน่ากลัวมากครับ คือต้องย้อนความไปว่าก่อนหน้าคดีล่าสุดนี้ สมคิดเคยถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตมาแล้วนะครับ จากคดีฆาตกรรมผู้หญิงถึง 5 คน แต่เขากลับได้รับการอภัยโทษ แล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมซ้ำรอยอย่างที่เห็นครับ
คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ศาลตัดสินลงโทษสถานหนักที่สุด คือประหารชีวิต โดยไม่มีการลดโทษให้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะลึกดูเหตุผลในเชิงกฎหมาย ที่ศาลใช้ประกอบการพิจารณากันครับ
คือศาลมองว่าเขามีความผิดจริงในหลายข้อหาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักทรัพย์หรือซ่อนเร้นศพ แต่ข้อหาที่เป็นเหมือนตะปูปิดฝาโลงเลยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งตามกฎหมายไทยแล้วเนี่ยโทษสูงสุดของข้อหานี้ก็คือการประหารชีวิตสถานเดียวครับ เอ๊ะแต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า อ้าว แล้วคำรับสารภาพล่ะ ปกติถ้าจำเลยรับสารภาพศาลก็มักจะลดโทษให้ใช่ไหมครับ ซึ่งสมคิดเองเนี่ยเขาก็ให้การรับสารภาพในช่วงแรกที่ถูกจับกุม แล้วทำไมคำสารภาพครั้งนี้ถึงใช้ไม่ได้ผล และนี่แหละครับคือคำตอบศาลมองทะลุปรุโปร่งเลยครับว่าคำสารภาพของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การสำนึกผิดจากใจจริง แต่เป็นแค่แท็กติก หรือกลยุทธ์ในการสู้คดี เป็นการพูดให้ศาลใจอ่อนแล้วลดโทษให้เท่านั้นเอง ซึ่งพอเขามากลับคำให้การแล้วสู้คดีในชั้นศาลปุ๊บ กลยุทธ์นี้ก็เลยหมดความหมายไปเลยในทันที
พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยศาลก็เลยสรุปว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะลดโทษให้ครับ เพราะอะไร 1. คำสารภาพก็ไม่จริงใจ 2. เพิ่งออกจากคุกมาแค่ 6 เดือนก็กลับไปก่อเหตุอีก แสดงให้เห็นว่าไม่เคยเกรงกลัวกฎหมายเลย 3. ไม่มีการสำนึกผิดใด ๆ ทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมอย่างยิ่ง ดังนั้นศาลจึงมองว่าไม่มีเหตุอันควรที่จะปราณีเลยแม้แต่น้อยครับ
และเมื่อเราเอาเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมาประกอบร่างกัน มันก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้าย บทสรุปที่เด็ดขาดของคดีสมคิดพุ่มพวงครับ
คือคำตัดสินของศาลเนี่ยชัดเจนมากครับ สั่งลงโทษประหารชีวิตสถานเดียว หมายความว่าโทษจำคุกจากข้อหาอื่นๆ อย่างลักทรัพย์หรือซ่อนเร้นศพเนี่ยไม่ต้องนับรวมเข้ามาแล้ว ให้รับโทษสูงสุดไปเลยสถานเดียวครับ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยคดีของสมคิดพุ่มพวงก็ถือว่าสิ้นสุดลงแล้วนะครับ แต่คำถามที่มันทิ้งไว้กับสังคมของเราเนี่ยผมว่ามันยังดังอยู่ในใจของใครหลายคนคำถามที่ว่าการลงโทษขั้นสูงสุดเนี่ยมันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือที่จะรับประกันว่าสังคมจะปลอดภัย หรือว่าจริง ๆ แล้ว คดีนี้กำลังสะท้อนให้เราเห็นถึงรอยร้าวที่มันใหญ่กว่านั้น ในกระบวนการยุติธรรม ในเรื่องการฟื้นฟูผู้กระทำผิด ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมเรายังต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ